สวัสดีค่ะคุณวันนี้ก็ต้องบอกว่าเอาเสื้อที่ดูเป็นทางการสวยเป๊ะเข้ารูปมานำเสนอให้กับคุณนะคะ นั่นก็คือเสื้อผ้าฝ้ายแกมไหมค่ะ เป็นเสื้อผ้าฝ้ายที่ใส่แล้วให้ออกมาแบบดูดีดูเป็นงานเป็นการมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักรุ่นนี้กันเลยนะคะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นผ้าฝ้ายแกรมไหมหรือว่าปนด้วยไหมนั่นเองนะคะ เห็นแล้วว่ามันเป็นสีพื้นๆแต่ว่าถ้าคุณมาดูใกล้ๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีการสอดดิ้นอยู่ มันจะมีความเงาเงาวิบวับวิบวับอยู่นะคะเนี่ยมีการสอดดิ้นด้วยนะคะ ลักษณะการตัดเย็บก็คือเป็นคอปาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตีเกล็ดด้านหน้าบริเวณรอบคอนี้ ตรงนี้ก็จะเสริมด้วยฟองน้ำเวลาที่ใส่มันก็จะทำให้ดูแบบหุ่นไหล่มันตั้งขึ้นนะคะ ดูสง่างามนะคะ ก็จะแต่งด้วยลูกไม้นะคะ บริเวณแขนก็คือแขนแต่งลูกไม้เป็นแขน3ส่วนเลยข้อศอกนิดหน่อยนะคะ เป็นทรงที่เข้ารูปมากๆเลยนะคะ มีการตีกงตีเกล็ดนะคะ ด้านในแล้วก็ซับผ้ากาวไว้เรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีซิปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงเข้ารูปเหมาะที่จะใส่กับผ้าถุงก็สวยมากๆเลยนะคะ เรามีสีอะไรมานำเสนอให้กับคุณบ้างนะคะ เอาเริ่มจาก สีแรกก็คือชมพูบานเย็นสีนี้เลยค่ะ สีนี้ก็คือแบบใส่แล้วออร่ามาก สีมันสดใสมากๆเลยนะคะ สีนี้เป็นชมพูสดๆเลยนะคะ เนี่ยสีนี้ก็สวยนะคะ สีต่อมาก็คือสีชมพูกลีบบัวแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ สีนี้ก็สีซอฟๆลงมาใส่กับเสื้อผ้าก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เหมาะสองสีนี้ก็เหมาะกับไปงานมงคลอะไรต่างๆนะคะ งานตรงงานแต่งอย่างเงี้ยก็เหมาะมากนะคะ สีสุดท้ายก็คือสีกะปิค่ะคุณ สีกะปิต้องบอกว่า คือสีนี้ก็ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะแบบออกนวลๆสีดูเรียบร้อยดูสุภาพนะคะ ทีนี้ต่างกันตรงที่แขนนะคะ สีกะปิต้องบอกว่า แขนนะคะจะมีการแต่งแขนนิดหน่อย ซึ่งเราได้แบบคละมานะคะ เฉพาะสีกะปิเท่านั้นมีแบบกระดุม หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะมีแบบ เป็นผูกโบแบบนี้นะคะ มี2แบบสำหรับสีกะปินะคะ ก็จะเป็นแขนแบบนี้แตกต่างจากเพื่อนนิดนึง ถ้าคุณใส่ไซส์อะไรคุณก็ทักมาลืมบอกไซส์นะคะ ไซส์เราก็มีตั้งแต่ไซส์ M L XL XXL แล้วก็ 3XL M ก็หมายถึงว่าไซส์ปกติถ้า M ก็คืออก 38 ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่เขาเข้ารูปค่ะ ก็คือ ไซส์ M ก็คืออก 37 แต่ว่าคนที่ใส่ไซส์ 38 ก็ใส่ได้เลยนะคะ ใครที่ใส่เสื้อเบอร์ M หรือว่าเคยใส่เสื้อ 38 ใช่ไหมคะ ก็เอาเบอร์ M ไปใส่ได้ เพราะว่ามันจะใส่แบบตึงพอดีอะค่ะ มี M แล้วก็ L L ก็อก 39 XL ก็อก 41 XXL ก็ 40 43 แล้วก็ 45 ตามลำดับนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเขียนรายละเอียดตรงนี้ไว้ให้คุณดูได้เลยเนี่ยรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ไซส์ทราบแล้วราคาค่ะคุณ ราคารุ่นนี้ยังคงเดิมนะคะ ราคายังคงเดิมคือ 1,000 กับ 90 รวมปลายทางให้คุณแล้วส่งฟรี ถ้าใครโอนก็ 1,000 กับ 40 ส่งให้ฟรีนะคะ แบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึง ถ้าชอบก็ทักมาเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้ลงนานแล้ว นานๆทีจะได้มานะคะ ถ้าชอบก็ทักมาเลยค่ะ ดูภาพนิ่งก่อนก็ได้ ไปแล้วนะคะ